รายการคลิกของเราวันนี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาคสุดท้ายของมหากาพย์ Question and Answer Formats เนี่ยนะครับของเรา เราจะไปเข้าสู่คำถาม future กันแบบเต็มๆแล้วนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าคำถามอนาคตนะครับ ที่ทุกท่านต้องรู้จักกันแน่นอนครับ ก็คือตอนที่ฝรั่งนั้นคุกเข่า แล้วก็ยื่นมือถามผู้หญิงว่า แต่งงานกับพี่ไหม Will you marry me? นั่นแหละครับคำถาม Will you marry me? ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในคำถามภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับของ future หลักๆเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ 2 แบบครับ ก็คือ will กับ going to หลายคนถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ก็วันนี้เราบอกกันคร่าวๆนะครับว่า will เนี่ยนะครับจะเป็นการพูดถึงอนาคตก็คือคำว่าจะเนี่ยนะฮะแต่เป็นจะที่แบบเราไม่ได้วางแผนคาดคิดอะไรมาก่อนเลยครับ กับอันที่สองก็คือ are you going to หรือ going to I'm going to เนี่ยนะครับก็จะเป็นการพูดถึงอนาคตเนี่ยนะครับที่เหมือนกับมีการคาดคิดวางแผนกันมาบ้างแล้ว ตอนนี้หลายๆท่านก็จะเริ่มงงแล้วเฮ้ยอะไรวะจะพูดอนาคตทุกครั้งเนี่ยฉันจะต้องคิดแต่ว่าฉันวางแผนหรือไม่ ที่จริงมันเป็น feeling ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาก็ใช้นะครับแทนกันได้นะฮะ แต่วันนี้จะให้ดูครับจากคำถามแต่งงานกับผมไหม อย่างเช่นนะครับในคำถาม Will you marry me ครับ คุณจะเห็นใช่ไหมครับว่าที่ผู้ชายฝรั่งจะคุกเข่าลงไปครับ แล้วก็บอก Baby, I've loved you for a long time. พี่รักน้องมานานมากเลย <laughs> Can I borrow some money? จะบ้าแล้วครับเขาจะบอกว่า Will you marry me? แล้วผู้หญิงก็จะบอกว่าทำตัวช็อก เหมือนกับไม่ได้คาดคิด ทั้งที่คบกันมา 15 ปี <laughs> Yes, I will. Yes, yes, yes ใช่ไหมครับ ผู้หญิงนั่นนะครับจะทำตัวช็อกเพราะอะไร เพราะมันเป็นคำถามที่เหมือนกับไม่ได้คาดคิด ไม่ได้วางแผน ไม่เคยเอ่ยถึงมาก่อนนั่นเองครับเขาถึงใช้คำว่า Will you marry me? เขาก็บอกว่า Yes, I will. ฉันจะนั่นเองครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ถ้าวันนี้ผู้ชายเนี่ยนะครับ ไม่มีความโรแมนติกเลย อยู่ดีก็คุกเข่าครับ แล้วก็บอกกับสุดที่รักของเขาว่า Baby, are you going to marry me? โอ้ภาษาอังกฤษจะแปลว่า ที่รักจ๊ะที่รักจะแต่งงานกับผมใช่ไหม เอาเฮ้ยอะไรวะแบบไม่มีแบบเซอร์ไพรส์เลยเหรอไม่มีแบบช็อกเอาสรุปนี้ฉันคิดมากับเธอแล้วเหรอเนี่ย และนี่ก็คือตัวอย่างครับว่า will กับ going to เนี่ยนะครับคืออนาคตที่แตกต่างกันนิดเดียวจริงๆแล้วภาษาไทยมันก็คือจะทั้งสองอันนั้นนะฮะแต่ will คือจะแบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้วางแผนส่วน going to ก็คืออะไรครับ ก็คือ I'm going to ซึ่งต้องมี verb to be เนี่ยนะฮะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คืออนาคตที่ตั้งใจหรือวางแผน แต่ปัญหาของเราก็คืออะไรครับ พี่น้องชาวไทยนั้นมักจะชอบใช้ will มากกว่า โดยที่ไม่ทราบนะครับว่าในคำถามหรือในการพูดจาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาใช้ going to เยอะนะครับผมมากกว่า will ซะอีกครับ ดังนั้นครับวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของคำถาม going to กันเลยดีกว่าครับ นี่ โอเคไหมฮะคำถามรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งมีคำถาม question word what where when why ครับ หนึ่งครับ อย่างเช่นคำถามนี้ครับ What are you going to do tomorrow? What are you going to do tomorrow? พรุ่งนี้คุณจะทำอะไร What are you going to do tomorrow? และแน่นอนครับคำตอบนะครับก็ต้องเป็นอะไร อย่างเช่น คุณอาจจะเรียนหนังสือครับ I'm going to study tomorrow ครับ หรืออาจจะเป็น I'm going to watch a movie tomorrow ต่อไปนะครับ อาจจะถามว่า What are you going to buy? คุณจะซื้ออะไร ก็อาจจะบอกครับว่า I'm going to buy a new car ต้องขอบคุณนะฮะ ก็คือรถคันแรก หรืออาจจะบอกครับว่า Where are you going to stay? คุณจะพักที่ไหน I'm going to stay at the Oriental Hotel. หรืออาจจะถามครับว่า How are you going to pay? คุณจะจ่ายยังไง I'm going to pay by credit card. หรือเราอาจจะถามแบบนี้ครับก็คือ What time are you going to leave? คุณจะออกจากที่นี่กี่โมง I'm going to leave at 7 o'clock. เห็นไหมฮะ นี่ก็คือตัวอย่าง ถ้าเป็น negative ก็แค่ใส่ not เข้าไปแค่นั้นเองครับ อย่างเช่น I'm not gonna leave at 7 o'clock. ถ้าเป็น will ครับผม อย่างเช่นครับ อาจจะถามว่า What will you do? ใช่ไหมครับ What will you do? คุณอาจจะบอกครับว่า I will call her. ผมจะโทรหาเธอ แต่ผมจะไม่โทรหาเธอ I won't call her. หรืออาจจะถามครับว่า Where will you stay? I will stay at the Oriental. I won't นะครับ won't stay ต้องไม่ต้องมี to นะฮะ ชาติใดบางท่านเนี่ยนะครับ เห็น WON'T แล้วก็ดันแถม to ไปด้วยครับ I want to stay ไม่ได้นะครับ I won't stay at the Oriental. So where will you stay? I will stay. I won't stay. Won't นะครับสระโอนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของคำถามรายละเอียดนะครับของคำถาม future ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็คือ will กับ going to นั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูคำถาม yes no ของคำถาม future พวกนี้กันบ้างดีกว่าครับ เราเริ่มต้นนะครับกับอันที่ฝรั่งอย่างที่ผมบอกครับว่าใช้กันเยอะนะฮะ แต่อันที่พี่น้องชาวไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ Are you going to นั่นเองครับ Are you going to โอเคอย่างเช่นครับคำถามยอดฮิตนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องเคยเป็นนะฮะ เคยไหมครับไปทานก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน แล้วเพื่อนเราเป็นพวกโรคจิตครับ กินทุกอย่างเส้นน้ำผัก แล้วทิ้งลูกชิ้นไว้ 6 ลูก เราก็ต้องเกิดความหวังในใจครับว่าเฮ้ยสงสัยมันไม่กินแน่เลย แล้วก็เลยอ้าปากถามเพื่อนครับว่าแกจะกินลูกชิ้นป่ะ เพื่อนบอกครับกิน เอ้าอะไรวะ แน่นอนครับในภาษาอังกฤษครับก็ต้องเป็นอะไร Are you going to so คำถามสำเร็จรูปนะครับ Are you going to Are you going to eat your meatballs? Are you going to eat your meatballs? คุณจะกินลูกชิ้นของคุณหรือเปล่า และแน่นอนครับ ถ้าเขาจะกินก็ต้องบอกอะไร หรือคุณจะกิน Yes, I'm going to eat my meatballs. ถ้าไม่กินก็คืออะไรครับ I'm not going to eat my meatballs. วันนี้ครับคุณอาจจะถามสาวหรือถามหนุ่มที่คุณกำลังกิ๊กกิ้วกันอยู่นะฮะ เธอจะโทรหาฉันหรือเปล่า Are you going to call me tonight? I'm gonna call you tonight. I'm not gonna call you tonight. อาจจะถามต่อไปครับว่า Are you going to study English with me? คุณจะมาเรียนภาษาอังกฤษกับผมไหม I'm gonna study English with you. I'm not going to study English with you. หรือถ้าเป็น will กันบ้างครับ Will you study English with me? I will study English with you. I won't study English with you. Will you call me tonight? I will call you tonight. I won't call you tonight. ก็แล้วแต่คุณจะเลือกครับ แต่อยากให้คุณนั้นคุ้นเคยนะฮะกับคำถาม Are you going to นะครับ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันบ่อยๆนะฮะ รวมถึงบางครั้งนะครับ คุณจะเห็นในภาษาสแลงเนี่ยเขาจะใส่เป็น gonna G O N N A ก็มาจากไอ้นี่นะครับ going to ครับ อย่างเช่น I'm gonna call you tonight. I'm gonna call you tonight ก็มาจาก I wanna ก็เหมือนกับ want to ก็ wanna gonna ก็มาจาก going to และสุดท้าย gotta ก็คือ got to นั่นเองครับ ในภาษาอังกฤษนะครับคำถาม going to ตรงนี้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นถ้าจะถามว่าจะไปไหนอ่ะที่จริงแล้วให้ถูกหลักอนามัยก็ต้องเป็น Where are you going to go? แต่เพราะ go มันซ้ำกันเยอะเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าฝรั่งก็เลยตัด go ตรงนี้ทิ้ง แล้วก็กลายเป็น Where are you going? ซึ่งที่จริงแล้วคำถามนี้มันอยู่ใน format ของ present continuous ก็คือปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่มันไปอยู่ในอนาคต และที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ในภาษาอังกฤษในการพูดถึงอนาคต present continuous นะครับ หรือว่า verb to be บวกกับ ing นั้น ก็ใช้ในอนาคตเยอะมากนะฮะ เยอะมากเลยครับ อย่างเช่น ตัวหลักๆก็คือ Where are you going? I'm going to the toilet. คุณจะไปไหนอ่ะ ฉันจะไปห้องน้ำไม่ต้องใส่ Where are you going to go หรืออาจจะเป็นครับ When are you leaving? I'm leaving tomorrow. คุณจะไปเมื่อไหร่ ฉันจะไปพรุ่งนี้ หรือ What time are you coming?
I'm coming at 9 o'clock ก็คือจะมากี่โมง ผมจะมาตอน3ทุ่ม เห็นไหมฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ไอ้คำถาม are you going to เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น present continuous ใช้ในอนาคตก็ใช้ได้หลายคำมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง format ที่ใช้นั่นเองครับ